พักเหรออ๋อ โอเคครับผมเกมสุดท้ายครับกิจกรรมกระชับมิตรแคนจากบ้านหัวแคนครับผม เกมสุดท้ายของค่ำคืนวันนี้แล้วก็ของวันอาทิตย์แล้วก็เกมสุดท้ายของสัปดาห์นี้ด้วยครับพร้อมแล้วเราไปบูยากันกับทะเลทรายไป เก็บแต้มเหนื่อยโอ้ มาดูกันครับว่าเกมสุดท้ายนี้ใครจะเอาบูย่าให้กับแคนตัวเองได้ครับผมตาเท้าสู้ๆ เกมเมื่อกี้เป็นของร้ายกาจนะครับผมนะ มาดูกันครับว่าต้นเกมใครจะเจอใคร อยากเสียหมูกระทะจัง มาให้ผมก็ได้พี่ ของชอบผมเลยละเอาละครับตรงนี้ลาดเฮาส์เจอใครครับตรงนี้แล้ว BKL เก็บ AK มาได้ครับผมแล้วลาดเฮาส์ตรงนี้เอาดีครับผมตรงนี้ว่ายังไงครับซอลโดนอัดเข้ามาครับตรงนี้เอาคายจัดเข้าไปครับตรงนี้ว่ายังไงดิวตรงนี้ตามเข้ามาครับซอลตรงนี้โดนสวนเข้ามาเหมือนกันครับตรงนี้บิดลำตามเข้ามาเอายังไงดีครับตรงนี้ลาดเฮาส์แล้วเจาะเข้าไปครับผมเอาดีครับผมตรงนี้เราเก็บมาได้หรือเปล่าครับสำหรับลาดเฮาส์ครับตรงนี้อาดเข้าไปอาดเข้าไปครับตรงนี้แล้วเก็บนมสดมาได้หนึ่งครับตรงนี้ฉลามดาวลงไปครับผมเสียไปหนึ่งครับตรงนี้ว่ายังไงครับแบกเท้าอัดเข้าไปอีกทีหนึ่งครับตรงนี้เอาดีครับแล้วอาร์ตดาวลงไปครับตรงนี้ฉลามเสียไป2ครับตัวเหลือแบกเต้ากับเต้าส้มครับพี่แป้ง2คนเท่านั้นแล้วก็โซนคิงครับไทเกอร์ตรงนี้เก็บมาได้1อีริมนะเอาดีครับผมค่อยๆดูกันไปครับอาร์เดนตรงนี้ยังอยู่นะครับ MJN Junior AK ครับตรงนี้เสียไป2เสียพี่แอนกับมูซานไปครับตรงนี้แล้วเหลือพระโอ๊ตกับอัมมาฮิตนะครับ MJN Junior ตรงนี้ยังอยู่กันครบนะเกมที่แล้วก็มาแรงใช้เล่นนะครับต้นเกมเนาะแม่ไปเสียดายเสียตอนท้ายเกมเนาะ สวัสดีเงวด้วยครับสวัสดีครับ ดีจีลุงตุ๊กครับตรงนี้ยังอยู่กันครบนะจ๊ะ47โรนินของพี่มาลีครับตรงนี้เจอใครหรือเปล่ายังไม่เจอเนาะ มาดู BKL ของป้ากวางครับตรงนี้ป้ากวางครับนายเก็บมา1อีริมครับตรงนี้แล้วปล่อยใส่อีก1 BKL เปิดสวยๆเกมสุดท้ายด้วย2อีริมครับผม FN ของยายก้อยครับตรงนี้แมมมอสพังพรครับมีโมแล้วก็ JJ เอาเลยครับอาเดนตรงเก็บฉลามไปได้แล้วฉลามจบ12ไปก่อนเลยครับตรงนี้เอาแมวส้มเปิดมา1อีริมสวยๆครับ วันนี้ฉลามมาไม่ดีเท่าไหร่วันนี้ ตั้งแต่เกมแรกๆเลยแหมเอ้ย MN ของยายก้อยครับตรงนี้ยังอยู่กันครบนะจ๊ะ ค่อยๆดูกันไปเรื่อยๆนะครับอาเดนตรงนี้เปิดสวยๆจากแมวส้ม1 elim ครับตรงนี้แล้ว MJN ครับตรงนี้เจอ DG แล้วครับผมตรงนี้แล้วไร้กาเจอกับลาดเฮาส์ครับผมเอายังไงดีครับ snap เข้าไปครับตรงนี้ใต้ wall ไปทีนึงครับแคนดี้เอาดีครับผมตรงนี้ snap เข้าไป snap เข้าไปครับตรงนี้เอาแล้วครับแล้วลาดเฮาส์ด้านล่างตรงนี้เสียไป1เสียไป1เสียไป2แล้วชุบกลับมาได้ครับตรงนี้โซนดาวลงไปครับตรงนี้พี่เก่งเอาดีครับไร้กาตรงนี้ได้มา1อีกครับคูณเก็บมาได้1โซโล่เก็บมาได้อีก1ครับ DG เก็บคืนมาได้เหมือนกัน DG ลุงตุ๊กตรงนี้เอาแล้วครับ KO ตะตูก็มีประทะเหมือนกันและ MJN เสียไป2เอาดีครับผมเสียไป2ตรงนี้เหลือมามีกับMJN เหลือ2เสีย2นะครับ AK กลับมาได้ครบตีเหมือนเดิมครับผมแสนแสบครับตรงนี้เก็บมา2อีกอ่านเข้าไปตรงนี้เอาแล้วครับแล้วเก็บ MN มาได้ครับตรงนี้ KO เก็บมาเพิ่มอีก 1 elim ครับตรงนี้เป็น3
Triple kill.
elim ไปแล้วจ้า แล้ว MN นะครับตรงนี้เหลือมีโม่คนเดียวแล้วครับผมสำหรับ MN เสียไป3เลยโอ้ย สวัสดีประธาน KNJ ครับสวัสดีครับ ทำดีแซบ ลุงบอยชูชูสวัสดีค่ะ โอ้มาสะอึกอะไรตอนนี้ เอ้า พี่เบียร์สู้สู้ดีจีวิ่งบงลูก เอาดิครับตรงนี้แล้วอาเดนโดนสุดแล้วโอ้ย สะอึกอะไรตอนนี้ ดีจีวิ่งเอาหัวชนวิ่งเอาหัวชนเลยอ่ะ โอ้ตายแล้ว แล้วโซนจริงตรงนี้เก็บอาเดนมาได้หนึ่งครับผม โอ้ไม่หายสะอึกอ่ะ MJ ตรงนี้จะจักแคนดี้มาหนึ่งเอริมครับตรงนี้ชุบกลับมาได้ครบตีเหมือนเดิม AK ของน้องแอนครับตรงนี้ยังอยู่กันครบ4นะ มารอบที่3ค่ะลุงจ้ะมาหลายๆรอบก็ได้ตรงนี้ KO ได้มา4 elim จากแสนแสบครับผม โอ้ยตายแล้วฉัน แมวส้มตรงนี้โดนสแนปเข้ามาแล้วใต้วอลปิดไปก่อนครับผม โอ้กินจะหมดขวดแล้วอ่ะมาลิ การหายใจใช่ไหมลุง ผมจะตายก่อนไหมลุง การหายใจผมจะตุยก่อนปะ เอาแล้ว BKL ตรงนี้เสียไป2เสียปากกวางกับ ป่านายไปตรงนี้เอา เลยครับเราลุงใบเก็บคืนมาได้เหมือนกันครับตรงนี้ปล่อยใส่เก็บคืนมาได้ตรงนี้เก็บ KO มาได้ครับผมต้องเอายังไงดีปล่อยใส่จะเล่นก่อนไหมเดี๋ยวโดนอัดจากด้านหลังเข้ามาเอาดีครับผม KO มาเก็บไปได้ครับ BKL ตรงนี้เสียไป3เลย แป๊บเดียวยังไม่อยากนานถ้านานก็เรียบร้อยอ่ะพี่ถ้าเห็นผมเงียบๆไปแสดงว่าเรียบร้อย โอ้7 elim ไปแล้วครับอาเชอร์ตัวนี้1 elim แสบแสบแสบ6 elim เลย นานเดี๋ยวตุยนะ
Triple kill.
ดูไปเงียบๆก่อน <laughs> ฟังเสียงเกมไปก่อนนะโอ้ตาย แย่แล้วลุง มันจะอึก จะมาสะอึกอะไรตอนนี้ก็ไม่รู้ จะรอให้จบก่อนก็ไม่ได้ โอ้ย มันไม่หายอ่ะ ใช้เสียงเยอะเหรอโอ้ สูดหายใจเข้าแล้วค่อยกั้นหนึ่งชั่วโมงลมหายใจก็หายแล้วลุง อ๋อกั้น1 ชั่วโมงเลยใช่ไหมลุงตูนโอเคเดี๋ยวกั้นให้ โอ้ย ลุงตูนให้ผมกั้นชั่วโมงเลยเหรอโตยก่อนพอดี โอ้เกมก็มันด้วย หายยังเนี่ย เดี๋ยวลองดิ มาเช็ดโอ้ยัง <laughs> เอาละ BKL ตรงนี้เก็บมาได้ครับจากปากกวางแล้วปากกวางดาวลงไปครับผมตรงนี้ว่ายังไงเราโดนอาจากด้านหลังเข้ามาครับตรงนี้เอาเลยครับผม KO ตาตูนมาเก็บปากกวางไปได้ครับ คราวหน้าถ้าให้ช่วย stream บอกได้นะโอเคเดี๋ยวเราคุยกันในที่ประชุมก่อนเรื่องนี้ เดี๋ยวต้องคุยกันในที่ประชุมก่อน ต้องคุยกันในที่ประชุมก่อนทุกคนจะได้รับทราบด้วย เอ็นดูจัง สงสารลุงเถอะพลอย โอ้นุกก็พลอยนี่ก็พลอยอ้าว โอ้ยขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษทุกคนด้วยโอ้ตายแล้วมาเลย โอ้เกมก็มัน เอ็นดู อ๋อลุงตูนมันไม่หายอ่ะ ฟังแต่เสียงเกมไปแล้วกันนะ เอาดีจีไปหรือใครหมดตี้ไปเนี่ย รายการจบไปแล้ว ต้องอ๋อท้ายเลยลุงตุ๊กแนะนำได้ดีมากอันนี้ถูกต้องครับผมไม่เถียง เลยลุง ถ้างานไม่รู้จะบอกไงแล้วครับสูตรลับฉบับโบราณเลยนะลุง <laughs> หรือว่าผมกั้นผิดก็ไม่รู้นะ
Triple kill.
โอ้ย เกมก็มันพาก็ไม่ได้โอ้ย ดูไปแบบนี้แล้วกันเนาะ ไม่ไหวลุง ทำไมอ่ะพี่เก่ง ลุงพากไม่ได้แล้วสะอึก ยังสะอึกอยู่เลย <coughs> โอ้
Dominating.
โอ้ย ดูไปแบบนี้แล้วกันเนาะ
Team Wipeout.
โอ้ย โอ้เอาเรื่องจัดเว้ย